อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะ แต่งมีดนะครับแมคโครนะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยวิธีลับนะครับ มีดแมคโคร 99 นะครับ 99 OK นะครับ รูปทรงมีดจะ สวยนะครับ สำหรับ คอแมคโครนะครับ คอแมคโครจะ ชอบนะครับ ตัวนี้ร่อง65ไอร่อง70นะครับ เหล็กมันจะแข็งนะครับ แล้วก็คมด้วยนะครับ แต่ก็ดีนะครับ มีดแมคโคร <coughs> เขาทำมานะครับ บางไม่หนาจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีแต่งด้วยกันเลยนะครับ ขั้นตอนการแต่งนะครับ นี้เดือยมาเล็กอยู่แล้วนะครับ ต้องถูที่ มุมหูก่อนเลยนะครับ เพื่อให้มุมหูมีดมัน มุนนะครับ ตอนถูนะครับ ให้วางหินเอียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องนะครับ ตอนที่ ใช้ถูไปถูมานะครับ บางท่านแต่งผิดนะครับ ผิดวิธีที่ ถูให้ใบมีดบางจนเกินนะครับ มันกรีดไม่ได้นะครับ มันจะซอยไม่ได้ มีดมันต้องตั้งเอียงอย่างนี้นะครับ หินกับ คมมีดนะครับ หน้าถูนะครับ เอาแค่ ปลายคมเท่านั้นนะครับ ที่มันบางนะครับ มีด99 OK จะแข็งทุกรุ่นเลยนะครับ รุ่นนี้ก็แข็ง แต่ก็ดีที่เขาตีมา ไม่หนาจนเกินนะครับ ตัวนี้น่าจะ <coughs> แต่งไม่ยากนะครับ เพราะว่า ใบมีดมาบางอยู่แล้วนะครับ แต่งแค่ให้คมมีดเอียง เหมือนกับ คมประสิวนะครับ ถูแค่ข้างเดือยนะครับ อย่าให้ โดนเดือยนะครับ เริ่มจะบางแล้วนะครับที่ กูมีดนะครับ กูมีดด้านนอกนะครับ ทางด้านนอกตั้งหินให้เสมอนิดนึงนะครับ ที่อยู่ด้านนอก ลูบดูนะครับคมมีด เพราะว่าเนื้อหินที่มันแตกออกมันจะ ดูไม่เห็นนะครับ เศษเหล็กนะครับที่มันเกาะเวลาเราใช้หินถูนะครับ ต้องเอานิ้วปาดออกนะครับเพื่อดูว่ามันบางถึงไหนนะครับ เขาทำเดือยเล็กนะครับเล็บสวยมากนะครับก็ ที่เดือย มาบางอยู่แล้วนิดเดียวนะครับแต่ง ถูให้รอยตีมาเสมอหน่อยนะครับทางด้านนอก ไม่ค่อยเสมอนะครับ ดีหน่อยที่เขาตีใบมีดมาบางนะครับ ไม่หนาจนเกินนะครับ มันจะ แต่งได้เร็วหน่อยนะครับ เดือยเขาก็ทำมาสวยด้วยนะครับเดือยเล็ก สั้น นะครับมัน เศษเหล็กนะครับที่มัน โดนหินถูแล้วมันจะหลุดออกนะครับ สายแมคโครนะครับจะชอบ มีดกรีดมีดแมคโครนะครับ โอเคครับฟังทางด้านหูกับข้างเดือยทางด้านหู เรียบร้อยนะครับ <coughs> ทีนี้เรามาแต่งนะครับทางด้านหูทางด้านในนะครับ ตั้งหินให้เสมอนะครับถู อย่าให้คมมันเอียงออกทางด้านนอกนะครับมันจะกินหน้ายางนะครับ มันจะกินได้ง่ายเลยสำหรับแมคโครนะครับ ทางด้านในนะครับหูทางด้านในถูนิดเดียวก็พอนะครับ ทีนี้ก็มาถูทางด้านนอกนะครับทางด้านนอกมันสำคัญนะครับ มันจะกิน แกนไม่กินแกนนะครับ ตั้งหินให้เอียงเลยนะครับ นะครับได้นะครับ พอฟังทางด้าน หูทางด้านในมันไม่ได้ทำหน้าที่กินเปลือกยางนะครับ สุ่มคมไปเลยนะครับ อะไรนะครับ <coughs> เดี๋ยวเยอะเกิน ถูกข้างร่องเดือยนิดนึงนะครับ เวลาใช้หินหยาบนะครับ ถูมีดนะครับ แต่งมีด ต้องจุ่มน้ำนะครับ ดูคมมีดบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะ แหว่งนะครับ มันไปไม่ตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เราจะแก้ไขยากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แต่งง่ายมาก ลงหินเบอร์600นิดนึง ผลิตมาแต่งง่ายๆอย่างนี้นะครับ น่าซื้อใช้นะครับ มีทุกรุ่น บางรุ่นทำมาหนาตีมาหนาเกินนะครับ ต้อง แต่งถูคมมีดกันนานนะครับ อันนี้ถูนะครับ เพื่อให้คมมีดละเอียดนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นไปต้องถูมันนะครับช่วง นะครับ เราถูแค่ ช่วงที่เรา แต่งให้คมเอียงนะครับ ให้คมเอียงเพื่อที่จะ ทำคมมีดนะครับ หูทางด้านในก็ ถูตั้งหินให้เสมอหน่อยนะครับ ถูรอยหินหยาบนะครับ ให้มันเรียบ ให้มันละเอียดนะครับ แล้วค่อยลงหินละเอียด ตรงนี้เอียงอย่างนี้เลยนะครับ มันจะง่ายนะครับถ้าเรา ใช้หินก้อนเล็กๆนะครับ การแต่ง ความละเอียดมันนะครับ เราต้อง นะครับ เรียบร้อยนะครับแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อไปได้นะครับมีดรุ่นนี้นะครับที่ เพจอุดมทองนะครับทาง Facebook นะครับ ใครที่ ชอบกรีดนะครับมีดแมคโคร รับก็รับง่ายนะครับ มันไม่ต้องไปถูไปแต่งตรงอื่นมันเยอะ มีดแมคโคร ใบมีดวนหินไม่ได้นะครับต้องถูอย่างนี้นะครับ ลูกคมนิดนึงนะครับ ตอนถูอย่างนี้ให้ชิดนะครับให้หินชิดกับ ตัวมีดนะครับ ถูตรงที่ข้างเดือย โอเคครับเสร็จแล้วนะครับ ง่ายนะครับรุ่นนี้มัน ไม่ต้อง ถูแต่งตรงอื่นอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคมมีดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ นี่นะครับ แต่งเสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เร็วครับ มีดตัวนี้แต่งง่ายนะครับ ทางด้านในที่ผมสุ่มนะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่สุ่มมันจะกินหน้ายากนะครับ ต้องสุ่มเข้าไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งเล่มนะครับ กับมีด 99 นะครับ OK แมคโครนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอลานะครับ ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ